สวัสดีครับ ผมจันทร์ณัฐการแก้วเพิ่มดูดวงชาวสิงห์นะครับ คือท่านที่เกิดลัคนาที่ราศีสิงห์หรือ เกิดในราศีสิงห์กลางสิงหาคมถึงกลางกันยายนของทุกปีนะครับ ถือว่าเป็นชาวสิงห์นะครับ ดวงชาวสิงห์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นยังไงมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Nat Astro ให้ด้วยนะครับ N A T A S T R O นะครับแล้วก็ช่องใหม่ณัฐการนำโชคนะครับ เพราะ Nat Astro ถูกแบนไป สอง ปีแล้วนะครับตัวเลข ไม่ค่อยขยับเท่าไหร่นะ มาดูดาวใหญ่กันนะครับมฤตยูดาวมฤตยูเนี่ยนะครับยังสัมพันธ์ดีกับลัคนาชาวสิงห์นะครับก็ทำให้มีความคิด พลิกแพลงปฏิวัติเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือธุรกิจการงานอย่างได้ดีนะครับ ดาวโยกเกณฑ์ดีกับลัคนาทีเดียวนะครับตรีโกณถึงลัคนา ต่อไปดาวเสาร์นะครับเจ้าเรือนอริจรเข้าเรือนอรินะครับเป็นดาววิบากกรรมนะครับ ช่วงนี้ก็ระวังปัญหาสุขภาพด้วยเหมือนกันครับชาวสิงห์นะ ก็มีปัญหามีอุปสรรคมีศัตรูที่กล้าแข็งพอสมควรนะครับเนื่องจากอิทธิพลของดาวเสาร์เป็นดาวเกษตรนะ ด้านเสียก็คือมีปัญหามีอุปสรรคระวังบริวารสร้างปัญหาให้เดือดร้อนนะครับ ด้านเสียก็คือดาวเสาร์ดาวโทษทุกข์จรเข้าอริก็ไม่ค่อยได้ให้โทษทุกข์เท่าไหร่นะครับ ส่วนดาวราหูเจ้าเรือนปัตตนิจรเข้ากัมมะนะครับในช่วง ที่ผ่านมานะครับตั้งแต่กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึง สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะครับ ก็จะมีคู่ครองคู่ค้าหุ้นส่วนให้การช่วยเหลือสนับสนุนด้านการงานเป็นอย่างดีนะครับ แต่ถ้าดาวราหูเสียนะครับเป็นดาวลอยอยู่อริมรณะวินาศก็อาจจะทำให้การงานเสียหายได้เหมือนกันนะครับ หลังจาก สามสิบ มีนาคมไปแล้วดาวราหูจรเข้าสุภะสัมพันธ์ดีกับลัคนานะครับนะ ก็ทำให้ มุมดาวเกื้อหนุนดวงชะตาเหมือนกันนะครับในมุมที่ผ่อนคลายใครที่ทำธุรกิจการค้ากับต่างชาติก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับ จะได้คู่ค้าหุ้นส่วนเป็นคนต่างชาตินะครับหรือทำธุรกิจนำเข้าส่งออกนะ ทำธุรกิจกับต่างประเทศจะประสบความสำเร็จนะครับ มาดูดาวพฤหัสนะครับดาวพฤหัสเป็นประธานสุภเคราะห์เนี่ยนะครับในช่วงเมษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ห้าร้อยหกสิบ ห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะครับ โทษทีครับ เมษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะและเจ้าเรือนมรณะจรก็เรือนปัตตนิเรือนคู่ครองนะครับ ใครที่เป็นโสดก็มีโอกาสได้พบรักนะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วชีวิตคู่ก็แฮปปี้ดีนะครับมีโอกาสได้คู่ค้าหุ้นส่วนกับต่างชาตินะครับ หรือได้บางคนได้แฟนต่างชาติได้เหมือนกันนะครับในช่วงนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีทีเดียวโดยเฉพาะถ้าดาวพฤหัสใครจรมาเป็นสีก็มีโอกาสได้แต่งงานนะครับ มาดูด้านการงานนะครับ ด้านการงานของชาว สิงห์นะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นอยู่กับดาวราหูนะครับโดยภาพรวมแล้วถือว่าดาวราหูเป็นเจ้าเรือนปัตตนิเข้ากัมมะนี่ก็ถือว่าเป็น โชคดีนะได้คู่ค้าหุ้นส่วนให้การช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีทีเดียวนะครับ ยกเว้นดาวราหูของใครเป็นดาวลอยอยู่อริมรณะวินาศหรือจรเป็นกาลีก็อาจจะทำให้การงานมีปัญหานะครับ หลังจากวันที่สามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ไปแล้วนะครับชาวสิงห์ ดาว ราหูจรเข้าสู่พระตรีโกณถึงลัคนานะครับก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงด้านการงานเป็นทางที่ดีนะครับ แต่ การงานก็อาจจะมีบ้างบางช่วงนะครับที่ดาวกัมมะจรเสียนะครับจรเข้าเรือนอริมรณะวินาศหรือจร โยกเกณฑ์ร้ายกับดาวบาปเคราะห์นะครับอย่างเช่นในช่วงที่ ดาวพระศุกร์ดาวกัมมะจร เอ่อ เข้าไปทับดาวเสาร์นะครับ ตั้งแต่เดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ถึงวันที่สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ และยี่สิบสองกุมภาถึงวันที่หนึ่งเมษายนเนี่ยนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าดาวพระศุกร์จรทับดาวเสาร์คู่ศัตรู ในเรือนอรินะครับเรือนอริ นอกจากนี้ดาวศุกร์ยังพักองศาตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ถึงวันที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ช่วงนี้การงานอาจจะเจอปัญหาเจออุปสรรคนะครับบางคนเขาไปประมูลงานแข่งขัน ต่อสู้กับคู่แข่งนะครับ ต้องเจอปัญหาเยอะบางทีบริวารสร้างปัญหาให้เดือดร้อนต้องเข้าไปแก้ไขปัญหานะครับ การงานอาจจะติดขัดล่าช้าทำให้เหนื่อยเครียดนะครับ บางคนทำงานไม่ทันมักก็ถูกเจ้านายตำหนินะครับ ช่วงนี้เป็นจังหวะที่ งานมีปัญหาต้องทำใจนิดนึงนะครับใจเย็นๆค่อยๆวางแผนแก้ปัญหานะครับ ผู้ที่ทำงานอิสระค้าขายทั่วไปหรือเจ้าของกิจการจะมีเรื่องยุ่งยากบริวารหรือลูกน้องทำให้การงานเสียหาย จนเกิดปัญหาตามมานะครับ อดทนนะครับ ผลจากวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าไปแล้วนะครับการงานจะดีขึ้น และมีช่วงการงานมีปัญหา ช่วงดาวพระศุกร์ดาวกัมมะเนี่ยนะครับจรเข้าเรือนมรณะ ตั้งแต่สามสิบเมษายนถึง ยี่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยนะครับ แต่ช่วงนี้ดาวพระศุกร์ก็จรมาเป็นอุดนะครับเป็นอุดก็ถือว่าดาว โดดเด่นทีเดียวแต่เข้าในเรือนที่เสียนะครับ ถ้าเสียหายก็เสียหายหนักทีเดียวนะครับ บางคนอาจจะสูญเสียลูกค้ารายใหญ่นะ และมีช่วงที่ดาวพระศุกร์จรเข้าวินาศนะครับตั้งแต่วันที่แปดสิงหาคมถึงวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับแต่ช่วงนี้ดาวพระศุกร์ก็ยังเป็นราชาโชคนะครับ นะบางคนก็อาจจะการงานเสียหายได้เหมือนกันนะครับ แต่ในด้านดีนะครับดาวเข้าวินาศก็ไม่ได้หมายว่าเสียหาย เพราะว่าดาวได้มาตรฐานดีเป็นราชาโชคนะครับในแง่ดีก็อาจจะได้งานมาแบบง่ายๆแบบไม่เปิดเผยนะครับ หรือคนทำธุรกิจนำเข้าส่งออกด้านต่างประเทศจะประสบความสำเร็จดีนะครับราบรื่นนะ หรืออาจจะมีคนให้การช่วยเหลือสนับสนุนด้านการงานแบบลับๆไม่เปิดเผยก็ได้นะครับ ทำให้ได้งานมาแบบง่ายๆสบายๆนะครับ สรุปแล้วนะครับโดยภาพรวมแล้วการงานยังก้าวหน้านะครับชาวสิงห์ยังมีงานที่มั่นคงมากขึ้นนะครับสู้แล้วรวยสู้แล้วประสบความสำเร็จนะครับ มีปัญหาก็มีบ้างเป็นบางช่วงนะครับ ธรรมดาทุก ทุกราศีนะครับก็มีปัญหาด้วยกันทั้งนั้นนะครับ มากน้อยขึ้นอยู่กับ ดาวพฤหัสจะช่วยได้มากแค่ไหนนะครับ ยิ่งดาวพฤหัสจรเข้าอริตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปแล้วชาวสิงห์ต้องระมัดระวังเรื่องการงานนะครับ เพราะว่า ถือว่าขาดตัวช่วยนะครับประธานดาวศุภเคราะห์จรเข้าอริ นะผู้ค้าหุ้นส่วนที่เคยช่วยเหลือสนับสนุนก็อาจจะมีปัญหากันเข้ามรณะนะครับ มาดูด้านการเงินนะครับ ดูจากดาวพฤหัส เล็งเรือนการเงินนะครับ นะเข้ามรณะก็จริงแต่เล็งเรือนการเงินก็ช่วยให้ชาวสิงห์เนี่ยมีรายได้ดีขึ้นนะครับ และช่วงการเงินดีมากก็คือช่วงดาวพุธดาวการเงินและโชคลาภนะครับจรดีได้มาตรฐานดาวดีคือ ยี่สิบหก มิถุนายนถึงวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะครับดาวการเงินเป็นเกษตรอยู่เรือนลาภะโชคลาภการเงินดีมากนะครับ ยี่สิบแปด กรกฎาคมถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมดาวการเงินเป็นมหาจักรและราชาโชคทับลัคนาตอนนี้เงินทับตัวนะครับมาเยอะมากนะครับ ช่วงนี้ โชคดีติดๆกันทีเดียวนะครับพอเข้า ยี่สิบ สิงหาก็ยังดีต่อเนื่องนะครับ ยี่สิบ สิงหาถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวการเงินเนี่ย จรเข้าเรือนการเงินได้มาตรฐานเป็นดาวเกษตรและมหาอุดโหมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ก็ช่วงนี้แหละครับนะ ถือว่าการเงินอาจจะดีที่สุดในรอบปีเลยก็ว่าได้นะครับ <coughs> ช่วงดาวการเงินเสียหายมีรายจ่ายเยอะก็มีนะครับก็ให้ระมัดระวังในช่วงที่ดาวการเงินจรเสียนะครับ คือดาวการเงินจรทับดาวคู่ศัตรูตั้งแต่วันที่สิบกุมภาพันธ์ถึงวันที่ สองมีนาคมนะครับดาวการเงินจรเข้าอรินะครับ จะทำให้ หาเงินยากหน่อยในช่วงนี้นะครับ พอมีเงินก็อาจจะต้องไปใช้หนี้สินนะครับบางคนก็มีครอบครัวเจ็บป่วยหรือตัวเองเจ็บป่วยต้องไปรักษาพยาบาลนะครับ วันที่สิบแปดมีนาคมถึงวันที่สี่เมษายนดาวการเงินเข้ามรณะนะครับช่วงนี้ มีเหตุให้ใช้จ่ายเงินเยอะนะครับ บางคนเสียเงินจาก การเจ็บป่วยนะครับหรือบุคคลในครอบครัวเจ็บป่วย ช่วงนี้ไม่ควรลงทุนเล่นหุ้นเล่นหวยหรือการพนันทุกชนิดจะสูญเสียเงินก้อนใหญ่นะครับ ช่วงวันที่สี่เมษายนถึงวันที่เจ็ด มิถุนายนเนี่ยดาวการเงินพักองศาด้วยนะครับแล้วก็ไปทับ ดาวราหูคู่ศัตรูนะครับดาวพุธ ต้องระวังถูกหลอกถูกโกงนะครับ อย่าโลภอย่าเห็นแก่ผลประโยชน์ตอบแทนสูงนะครับโลภมากลาภหายนะครับช่วงนี้ระมัดระวังให้ดี ใครชวนเล่นหุ้นเล่นหวยหรือคริปโตเคอเรนซีนะครับหรือการลงทุนทุกชนิดนะครับ เช่น ลงแชร์ลูกโซ่เนี่ยนะครับมีโอกาสโดนนะครับ ยิ่งถ้าดาวราหูหรือดาวพุธของใครจรมาเป็นกาลีเนี่ยนะครับมีเกณฑ์เอกสารผิดพลาดเสียหาย เจอเช็คเด้งหนักสุดไปถึงขั้นมีคดีความ ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลทำให้เสียชื่อเสียงเครดิตนะครับ พอดาวพฤหัสก็เข้ามรณะไปแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ แปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยนะครับนะถ้ามีคดีความก็มีโอกาสแพ้นะครับ ไม่มีเทพองค์ใดช่วยท่านได้นะครับ วันที่สิบสองถึงยี่สิบแปดกรกฎาคมดาวพุธดาวการเงินจรเข้าวินาศนะครับ ช่วงนี้ก็มีเหตุให้เสียเงินเหมือนกันนะครับอาจจะเสียเงินแบบปุบปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัวนะครับ หรือจะเกิดเรื่องเสียเงินแบบไม่ควรเสียเช่น เ, เสียเงินจากการพนันนะหรือขับรถประมาทชนคนอื่นจนต้องเสียเงินค่าเสียหายคู่กรณีไปนะครับ ช่วงดาวการเงินจรเสียเนี่ยนะครับไม่ควรลงทุนเล่นหุ้นเล่นหวยหรือการพนันทุกชนิดนะครับ เพราะจะทำให้สูญเสียเงินก้อนใหญ่อย่างน่าเสียดายทีเดียวนะครับ มาดูด้านความรักคู่ครอง โดยภาพรวมแล้วนะครับดาว ราหูเจริญปัตตนิยังสัมพันธ์ดีกับลัคนาอยู่นะครับ นะ คู่ครองยังให้การช่วยเหลือสนับสนุนเกื้อหนุนกันดีนะครับคนโสดก็มีเกมีเกณฑ์ได้เจอคู่ต่างชาตินะครับ นะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดาวพฤหัสด้วยนะครับในช่วงที่ดาวพฤหัสเข้ามาสัมพันธ์ดีกับลัคนานะตั้งแต่เมษาปีหกสี่ถึงเมษาหกห้าเนี่ยนะครับ ดาวพฤหัสใครจรมาเป็นสีก็ถือว่าโชคดีนะครับมีโอกาสได้พบรักบางคนมีโอกาสได้แต่งงานนะครับ อาจจะเป็นคนต่างชาติหรือคนไทยก็ได้นะครับ ในขณะเดียวกันถ้าดาวพฤหัสใครจรมาเป็นกาลีนะครับเป็นดาวเสียมาจากเป็นดาวลอยอยู่อริมรณะวินาศจรเป็นกาลีก็มีโอกาสมีปัญหากับคู่ได้เหมือนกันนะครับ มีปัญหากับคู่บางคนอาจจะมีเหตุให้ แยกทางกันเลิกลาหย่าร้างกันได้นะครับ เพราะดาวพฤหัสนี่เขาเรียกว่าราศีสิงห์เป็นราศีสัตว์บกปัสสวะชีโวนะเป็นดาวคาดของชาวราศีสัตว์บกครับ แต่ดูจากดาวพฤหัสแล้ว น่าจะมีความสุขสมหวังนะครับถ้าดาวพฤหัสดีนะครับเดิมเป็นเกษตรมหาอุดมหาจักรเป็นราชาโชคจรมาเป็นสีก็ถือว่าโชคดีมากนะครับจนถึงวันที่แปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ หลังจากวันที่แปดเมษายนไปแล้วดาวพฤหัสจรเข้ามรณะนะครับเป็นช่วง ดวงเรื่องคู่อาจจะไม่ค่อยแฮปปี้เท่าที่ควรนะครับ บางคู่ก็มีเหตุให้ห่างเหินกันไปหรือมีเหตุให้ห่างไกลกันเช่น คนรักคู่ครองต้องย้ายไปทำงานต่างถิ่นแดนไกลเช่นไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศนะครับ แต่ชีวิตคู่โดยภาพรวมแล้วยังไปกันได้ดีนะครับยกเว้นบางคู่อาจจะมีเหตุให้หย่าร้างกันนะครับ ถ้าดาวพฤหัสใครเสียและจรมาเป็นกาลีนะครับ มาดูด้านโชคลาภนะครับโดดเด่นมากนะครับตั้งแต่เมษาปีหกสี่ถึงเมษาหกห้าเนี่ยครับดาวพฤหัส เล็งลัคนาประธานดาวศุภเคราะห์เนี่ยนะครับ ใครมีดาวพฤหัสเดิมเป็นดาวที่ดีเป็นเกษตรมหาอุดมหาจักรหรือจรมาเป็นสีก็มีโอกาสได้โชคลาภฟลุกๆจากการเสี่ยงนะครับการเล่นหุ้นเล่นหวย หรือมีโชคจากสัตว์สองเท้านะ มีโอกาสได้แต่งงานครับ มาดูเรื่องอุบัติเหตุและสุขภาพ ชาวสิงห์เนี่ยดาวบาปเคราะห์ก็ไม่ได้ทำมุมร้ายใส่ลัคนานะครับจึงไม่ค่อยมีปัญหาอุปสรรคเรื่องอุบัติเหตุและสุขภาพมากนักนะครับยกเว้นผู้สูงวัยนะ บางคนก็อาจจะมีโรคเก่ากำเริบเช่นโรคหัวใจความดันโรคเกาต์โรคอัลไซเมอร์นะครับ แล้วก็ต้องระวังในช่วงที่ ดาวประจำตัวจรในเรือนที่เสียนะครับ ตั้งแต่วันที่สิบสี่มกราถึงสิบสามกุมภาเนี่ยนะครับดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวจรก็อรินะมีโอกาสได้เจ็บป่วยเหมือนกันไปทับดาวเสาร์ด้วยนะครับในเรือนอริเนี่ยนะครับ วันที่สิบห้ามีนาคมถึงสิบสี่ เมษายนนะครับดาว ประจำตัวจรเข้าวินาศนะครับ ขอโทษทีครับสิบห้ามีนาถึงสิบสี่เมษายนเนี่ยจรเข้ามรณะนะครับ อาจจะมีเหตุเจ็บป่วยได้เหมือนกันนะครับ และช่วง ดาวเข้าวินาศนะครับดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์เข้าวินาศตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมถึงวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังนะครับอาจจะทำให้เกิดเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆได้นะครับ ขอบคุณชาวสิงห์และทุกราศีนะครับที่เข้ามารับฟังถ้าเห็นว่าดีและมีประโยชน์ นะครับ เพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตและธุรกิจนะครับในการวางแผนธุรกิจและชีวิต ช่วยฝากแชร์ให้เพื่อนๆเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ เพื่อจะได้เป็นแนวทางในดำเนินชีวิตและธุรกิจนะครับ จะได้ไม่ประมาทนะการดูดวงเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะครับรู้จุดดีจุดเด่นของดวงนะครับ ของทุกราศีกันนะครับ ก็ต้อง เอ่อมีทั้งจุดดีและจุดเสียนะครับเพราะฉะนั้นการรู้ดวงรู้เขารู้เรารบที่ไหนก็ชนะที่นั่นนะครับการดูดวงก็ ช่วยวางแผนชีวิตได้ดีทีเดียวนะครับจะได้ไม่ผิดพลาดเสียหายนะครับ โดยเฉพาะในใครทำการลงทุนเนี่ยนะครับถ้าใครไม่ดูดวงเนี่ยมีความเสี่ยงสูงทีเดียวนะครับ อะไรที่ทายว่าดีก็อย่าประมาทนะครับสิ่งใดที่ทายว่าร้ายก็อย่าวิตกกังวลมากเกินไปนะครับ เพราะการดูดวงแบบนี้เป็นดวงแบบภาพรวมนะครับถ้าจะให้ชัวร์ต้องดูส่วนตัวรู้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับ การดูแบบนี้บางคนก็ตรงบางคนก็ไม่ตรงเป็นเรื่องธรรมดานะครับอย่ายึดมั่นถือมั่นในคำทำนายมากเกินไปนะครับ แม้ผู้ที่ดวงดีแล้วแต่ทำผิดกฎหมายผิดศีลธรรม ก็ไม่สามารถช่วยให้ชีวิตดีได้เหมือนกันนะครับก็ทำให้เกิดปัญหาได้เหมือนกันนะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับบุญวาสนาและกรรมปัจจุบันนะครับทำดีย่อมได้ดีนะครับ มีข่าวดีบอกนะครับดูดวงฟรีที่สถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด นะครับ ทุกวันจันทร์นะครับ เวลา สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนะครับแต่อาทิตย์หน้านี่ผมอ พอดีเขาเลื่อนไปเป็นวันอังคารกับวันพุธนะครับ ก็โทรเข้าไปที่สถานีได้นะครับ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด หก สาม หก สาม สาม นะครับ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด หก สาม หก สาม สาม นะครับ การดูดวงสดๆเลยนะครับทางสถานีวิทยุ หรือต้องการดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อได้ที่ ไลน์ Official Nat Astro นะครับ N A T A S T R O ขึ้นต้นด้วย at sign ก่อนนะครับ at sign Nat Astro นะครับ หรือโทร ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ เจ็ด สอง เก้า สอง เก้า นะครับ ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ เจ็ด สอง เก้า สอง เก้า นะครับหรือใครต้องการเรียนโหราศาสตร์นะครับต้องการเป็นหมอดูมืออาชีพ หรือเอาไว้ดูคนในครอบครัวนะหรือเอาไว้วางแผนชีวิตและธุรกิจของตัวเองก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ช่วงนี้ มีเปิดสอนพิเศษนะครับ เรียนทางออนไลน์นะครับ ทุกเสาร์อาทิตย์วันละสองชั่วโมงนะครับหนึ่งเดือนก็สิบหกชั่วโมงนะครับ ก็สามารถไป ประกอบอาชีพได้เลยนะครับ หรือถ้าใครยังไม่เข้าใจก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษาได้ตลอดนะครับให้โอกาสเรียนตลอดจนกว่าจะเข้าใจแจ่มแจ้งนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านโชคดีมีความสุขมั่งมีสีสุขนะครับไม่เจ็บไม่จนมีแต่เฮงเฮงรวยๆตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หกสิบห้า หกสิบหกเลยครับสวัสดีครับ